เกิดอะไรขึ้นตะลึงกันทุกคนทำไม FC อายสกุณาพรต่างตกใจในภาพภาพนี้ยายซีด
ค่ะ
โอ
ซึ่งถ้าเขาเห็นเขาก็ตกใจคือกันพี่น้องคะเป็นมายังไงสำหรับภาพนี้พี่น้อง
้ย ค่ะ ก็คือเป็นเรื่องราวที่มี ป้าท่านหนึ่งป้าเปิ้ลนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
สั่งตัดชุดให้อายสกุณาพร
ค่ะ
แล้วบังเอิญทีนี้แฟนคลับเพิ่นต่างโยงเนาะว่าทำไมชุดที่สั่งตัดน่ะเป็นผ้าสิ้นผ้าเขาเอิ้นหยังก่อผ้าไหม
ค่ะ ค่ะ ผ้า คิดลายไหมน่ะพี่น้องลายขิดลายมีเท่านั้นพี่น้อง
แมนค่ะ ทำไมมันเหมือนกับไอชุดที่เจ้าแม่นาคีใส่จัง
ค่ะ
เมื่อวานก่อนที่ไปถ่าย MV เนาะไปถ่าย MV แล้วทีนี้แฟนคลับได้มาเห็นชุดเป็นชุดผ้า ของเจ้าแม่นาคีอยู่บันดุงอุดรนั่นแหละเป็นชุดที่เพิ่นใส่พี่น้องคะเป็นภาพนี้เลย
ผ้าไหม ค่ะ ค่ะ อันนี้อยู่ที่บ้านดุงนะคะ พี่น้องคะ
ชายท่ามะนาวเจ้าแม่นาคี
ท่ามะนาว ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้แฟนคลับก็คือ ตัดรูปมาใส่เลยว่า ทุกคนคิดเหมือนกันไหมเพิ่น
ค่ะ
ว่า ผ้าสิ้นสองผืนนี้มันคล้ายคลึงกันบอ
คล้ายคลึงค่ะพี่น้อง
ถึงจะไม่ใช่เหมือนกันหมด 100% แต่มันคล้ายคลึงกันไหม
สีนี่มาเลยล่ะค่ะพี่น้อง สีน้ำเหมือน แล้วก็เป็นลายขีดผ้าไหมเนี่ยค่ะเพิ่นตัดมา
เนี่ย
เนี่ย พี่น้องดูตามนี้เลย
อันนี้เป็นชุดที่ป้าเปิ้ลเป็นสั่งตัดให้เนาะ
มันคล้าย ค่ะ คือสวยมาก
อันนี้คือเป็นของเจ้าแม่นาคี
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องคะในเรื่องราวนี้อ๋อนี่จะเป็นผ้าแบบลายแบบจังสีพี่น้องคะ
ค่ะ ลายมี
จะมีแบบเป็นสีสันแน่แต่ของเราจะเป็นลายแบบ
ลายไหม ลายผ้าขีดไหม
ค่ะแบบนี้
ค่ะ
คล้ายคลึงกันอยู่
ค่ะก็คล้ายคลึงกันอยู่ค่ะพี่น้องคะนี่ล่ะค่ะต่างผู้ใดเห็นต่างก็ตกใจคือกันว่า
ค่ะ
ความเป็นมาจังใดเพิ่นก็บอกว่าความบังเอิญ ถือว่าเป็นความบังเอิญค่ะพี่น้องคะ
แม่นค่ะ
ที่ได้มาแบบใกล้เคียงกัน
แล้วก็ทางโพสต์เนาะที่เพิ่นเป็นคนสั่งตัดสูทให้นั่นแหละเพิ่นออกมาโพสต์เมื่อวานนะคะเราได้ไปอ่านก็รู้สึกว่ามันเป็นความบังเอิญที่แบบว่าคาดไม่ถึงในเรื่องราวนี้แล้วแฟนคลับแต่ละคนก็คือพูดเสียงเดียวกันเลย
ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะวังเมื่อวานนะคะออกมาโพสต์บอกว่ามันคงไม่ใช่ความบังเอิญแล้วไหมคะแบบนี้
ค่ะ
อยากเล่าที่ไปที่มาของผ้าสองผืนนี้ให้ฟังหลังจากที่ป้าสั่งตัดชุดให้อีหลาในรอบแรกและชุดได้ส่งไปให้อีหลาหมดแล้ว
ค่ะ
ป้าเลยได้คุยและดิวก็ดิวงานน่ะดิวพาน่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
กับเจ้าของร้านว่าฤดูหน้าอยากได้ผ้าแบบนี้สีประมาณนี้เรา คือเราวางแผนกันไว้เพราะทุกชุดเราการตัดการสั่งต้องใช้เวลา
ค่ะ
แล้วอยู่ๆวันนี้ป้าว่างเลยเลื่อนเฟซไปเรื่อยๆเลื่อนไปเจอเฟซหนึ่งที่ลงภาพอีลากับชุดผ้าคามที่ป้าเป็นคนตัดแล้วก็ป้าขออนุญาตภาพนี้ด้วยนะคะคือที่เราได้เห็นกันนั่นแหละ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็บอกว่าป้ารู้สึกตกใจและสั่นไปทั้งตัวว่าผ้าสองผืนที่ป้าสั่งตัดน่ะ ให้อีหลานะทำไมสีคล้ายชุดกับเจ้าแม่ที่สวมใส่กันจังเลย
ค่ะ
แล้วก็ส่งไปให้พี่สองปอดูที่เป็นคนตัดแหละส่งให้พี่คนตัดดูนั่นแหละ
ค่ะ
ว่ามันเหมือนกันไหมหรือว่าคิดไปเอง
ค่ะ
ทุกคนช่วยป้าดูหน่อยค่ะว่าสีคล้ายกันไหม
ค่ะ
นี่แหละทุกคนช่วยดูเลยค่ะว่ามันคล้ายหรือมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ลงได้
อันนี้ ค่ะ
ใต้คอมเมนต์เนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้
อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกว่าคล้ายของผู้สั่งตัดชุดค่ะพี่น้องคะพอดีเพิ่นได้ไปสั่งตัดชุดแต่ว่า
ค่ะ อืม
มักลายนี้สีนี้แบบนี้ไหม
แมนแต่ยังไม่เห็น
ยังบ่เพิ่นบ่เคยเห็นชุดของเจ้าแม่นาคีเพิ่นใส่แต่ว่าเพิ่นประมาณว่าเพิ่นอยากได้สีนี้ลายนี้
อืมค่ะ อืม
เพิ่นก็เลยไปเลื่อนไปสั่งตัดออกมาแต่มันก็มาดัน
อืม
คล้ายใกล้เคียงกันนี่แหละค่ะพี่น้องคะแต่ก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่ออยู่
ค่ะ อืมแล้วคนก็ว่าขนลุกมาก
เนาะ อืม
แล้วคนก็ว่าคล้ายกันมากค่ะต่างแค่สีเข้มกว่าหน่อยอืม
แม่นค่ะแม่นอีหลี
โอ้โหคล้ายกันค่ะแต่ของเจ้าแม่นาคีจะสีอ่อนกว่า
อืม
แล้วทีนี้คอมเมนต์คือเกือบ200คอมเมนต์พี่น้องคะสำหรับโพสต์นี้เนาะ
ค่ะ สำหรับความคิดเห็น
อืม
เพิ่นแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับชุดสองชุดนี้ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคนก็ว่าแม่นาคีคงอยากให้หลานนาคีแล้วใส่ชุดเหมือนป้าป้านั่นแหละก็เลยอยากให้ป้าเปิ้ล
อืม
สั่งตัดให้
ค่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง แล้วคนก็ว่าสีเหมือนกันเลยค่ะเหลือเชื่อเนาะ
อืม
แปลกใจมากเลยค่ะเพราะผ้านี้คุยก่อนอีหลาไปถ่าย MV ตั้งหลายวัน
แม่นแม่นอีหลีนี่แหละค่ะพี่น้องมันบังเอิญอีหลีเด้
แมนแมนค่ะคนลุกมากค่ะป้าเปิ้ลคล้ายกันมากเลยค่ะสวยงามมากโอ้ยคนคิงลุกพูนนะ
อืมอีหลี
แฟนคลับแต่ละคนเพื่อนคนคิงลุก
คอม เมนต์ต่างเห็นแล้วก็ขนคิงลุกอีหลีพี่น้องคะมันเป็นเรื่องเหลือเชื่ออยู่เด้
อืม แมน แบบคาดไม่ถึงคาดไม่คิดนะว่าแบบมันจะบังเอิญขนาดนี้ในการที่ชุดเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แฟนคลับแต่ละคนโอ
แต่ว่าน้องอาอายส้กุณาพรนี่ขอบอกพี่น้องคะว่าเด็กน้อยคนนี้มีอีหยังที่เหลือเชื่อ
ย ค่ะ
อยู่ในตัวของน้องนี่หลายหลายอย่าง
อืม
ค่ะแม้กระทั่งพ่อจ๋าเพิ่นก็ยังเคยออกมาเว้าค่ะพี่น้องคะว่าเด็กคนนี้มีอะไรในตัวอีกมากที่ไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำพูดได้
อืม
เพราะว่ามีเรื่องอัศจรรย์อยู่ในตัวของน้องอีก
อืม แมน
มากมายหลายอย่างที่บ่สามารถสิเว้าออกมาได้
ค่ะ อืม
อันนี้คือคำเว้าของพ่อจ๋าพงศกรเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ
อืม แล้วทีนี้ไปเห็นคอมเมนต์เปิ้ลอีกครั้งอันนึงเพื่อนบอกว่ามันจะไม่ตกใจเลยถ้า
อืม
สั่งภาพก่อนปล่อย MV แบบสั่งผ่าก่อนปล่อย
อืม
MV อ่ะมันบ่ติดตกใจเลยแต่นี่แบบมัน
เออใช่
อุ้ยไม่แบบไม่มีคำบรรยายเลยอ่ะมัน
อืมมันเป็นอีหยังที่เหลือเชื่ออีหลีนั่นแหละพี่น้อง
บอยบอพี่น้องคนนะคนลูกคักแต่ละคนแบบอุ้ย
อืม คอมเมนต์พี่น้องแสดงความคิดเห็นแบบว่าเออหลายคนก็แสดงความคิดเห็น
อ่า ไปทิศทางเดียวกันหมดเลยว่า
อืม ขนลุก
ขนลุกแล้วก็ใช่สีคล้ายเคียง
ค่ะ
ลักษณะ ใช่ เหลือเชื่อค่ะ เหมือนกันค่ะ ขนลุกเลยค่ะ
คอมเมนต์เยอะมากพี่น้องคะ 200 กว่า
จริงๆ อ่านไม่ไหว แล้วก็บางคนก็แชร์ออกไปต่างๆ แต่ละกลุ่มแต่ละอันนี้ก็แชร์ออกไปเยอะมากๆ สำหรับรูปภาพนี้เนาะ
ค่ะ
นี่แหละพี่น้องคะ มีความคิดจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เบิ่งกันได้ พูดคุยกันได้
ค่ะ
ว่าคิดเหมือนเราไหม แต่ว่าสาวพลอยคิดว่าคล้ายกัน
คล้าย คล้ายกัน ยายสิทธิ์ก็บอกว่าคล้ายคือกันพี่น้องคะ
ค่ะ อาจจะแตกต่างตรงที่สีแล้วก็ลักษณะทางแบบลายนิดนึง
แต่มันก็เป็นคือสรุปแล้วก็เป็นผ้าไหมคือกันน่ะพี่น้อง สีคล้ายเคียงกัน ออกมาคล้ายๆ กันนั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับ
ค่ะ
สำหรับในตาเฮาเบิ่งเนาะ แล้วก็พี่น้องแฟนคลับ FC ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาต่อกันมาได้ค่ะพี่น้องคะ ว่าระหว่างชุดสองชุดนี่แหละค่ะพี่น้องคะว่า
เดี๋ยวเฮาก็สิขึ้นรูปไปให้
ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ว่าให้เบิ่งชัดๆ เนาะ
ค่ะ
ว่ามันเป็นยังไง หรือถ้าใครได้ดูแล้ว หรือยังไม่ดูก็สามารถมาเบิ่งอีกได้ คอมเมนต์พูดคุยมาได้อีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่ามันเป็นแนว ถ้าเป็นคนสิเชื่อนะพี่น้อง มันเป็นเรื่องที่แบบสามารถดลจิตดลใจให้ อยากให้นาคีน้อยได้ใส่คือนั่นแหม จังซี่แหม
แม่นค่ะ
แต่ว่าอันนี้เฮาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พี่น้องคะ
ค่ะ
ก็ให้ฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ตรึกตรองคิดเบิ่งค่ะพี่น้องคะว่ามีส่วนคล้ายเคียงกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี่มันเป็นไปได้ส่ำใด สำหรับน้องอาอาย สกุณาพรเนาะ สาวคำพลอย
ค่ะ โอ้ ก็ถือว่าเป็นชุดที่สวยมากเนาะเป็นผ้าซิ่นที่แบบ
สวยเนาะ เขาเอิ้นลาย
เนี่ยค่ะ สวยบ่พี่น้อง เบิ่งอย่าซูมให้เบิ่ง เป็นแบบ
เขาเอิ้นผ้าขิดลายยก ยกอีหยัง
ผ้าทอลายดอก ยกดอก
ยกดอก
พุ้นน่ะ สวย
งาม งามอีหลี
เนาะ เป็นแบบ
แล้วน้องอาอาย สกุณาพรเป็นคนที่เด็กน้อยที่ใส่ชุดไหมได้งามแฮง สาวคำพลอย ขึ้น
แม่นบ่
แฮง แม่น
เนี่ย
ละมึงเนี่ย
สวยมาก
ปานผู้สาวเห็นบ่
ใช่ ใส่แล้วแบบดูมีออร่าเนาะ ใส่แบบเข้ากับน้อง
ออร่า
ยิ่งแบบ งาม ตรงหงตรงหู สร้อย เฮ็ดผมให้คือ เออ พี่น้อง โอ้ หนึ่งภาพล้านความหมายเนาะ สำหรับภาพนี้นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็มีเรื่องเล่า ถึงว่าอะ ใครเชื่อไม่เชื่อยังไงก็อยู่ที่
วิจารณญาณของแต่ละบุคคล
ใช่ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าคิดคือเฮาบ่
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ ในเรื่องราวนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็มีเรื่องราวนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ มาให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้พิจารณาซอยกันว่า
ค่ะ
ระหว่างชุดสองชุดนี่มันมีความคล้ายคลึงกันส่ำใดพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ